การลอกลายเนาะนี่กระดาษลอกลายจีนนะครับผมทั่วไปนะครับผมก่อนอื่นนี่เอาแผ่นปิดหน้าออกก่อนนะแผ่นปิดหน้าแผ่นนี้ไม่ใช้นะครับนี่คือตัวฟิล์มนะฮะกระดาษนะครับผมเราก็เขียนภาพลงไปอย่างสมมุติว่าอ่าวันนี้เราจะสักคำว่า สี่แปดหกอ่ะสี่แปดหกนะครับผมเราลอกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมครับผมจะติดอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ
อ่ะแล้วดูนี้ อันนี้ก็ติด
อ่านะครับผมสี่แปดหกนะเวลาเขียนเราอาจจะต้องกดนิดนึงนะครับผมนะนิดนึงนะใช้แรงนิดนึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราน้ำยาลอกลายมานะฮะอย่างบางคนเนี่ยต้องต้องใช้แอลกอฮอล์นะครับผมในการ clean ก่อนนะครับผมเพราะอะไรเพราะบางคนทาครีมมานะฮะมันจะไม่ติดนะครับผมอ่าเราทำเอาแอลกอฮอล์ clean เรียบร้อยแล้วเราน้ำยาลอกลายมาถึงปุ๊บเนี่ยเราเทลงไปนะครับผม เทลงไป บางคนนะฮะเทบางมากนะครับผมเทน้อยก็กลัวมันหมดนะฮะอันนี้ไม่ต้องกลัวหมดนะครับผมเราเทให้มันให้มันเอ่อ พอสมควรนะครับผมไม่แฉะเกินไปและไม่หมาดเกินไปเราก็ทาให้ทั่วนะครับผมนะทาให้ตามที่เราต้องการจะ ทำการลอกลายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นำกระดาษลอกลายที่ว่าด้านที่เป็นหมึกแปะลงไปนะครับผมนี่แปะไปอย่างนี้ วางไปปุ๊บเราก็มือกด นะครับผมกด กดกดกดให้ทั่วนะครับผมเนี่ยมากดให้มันติดให้แนบพอพอมันแนบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ลอกออกนะครับผมการลอกออกเราก็ดึงออกอย่างนี้ก็ดึงออก เห็นไหมครับผมมันก็จะติดง่ายๆอย่างนี้นะครับผมแล้วรอมันแห้งพอมันแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะมันจะลบไม่ออกนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะติดแน่นมากนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณครับ